ผมก็จะพามาสำรวจช่องที่ 1 นะครับ นี่ครับ รีซอร์ว่าง่ายสายแดน ใครอยากมาติดตามก็มาติดตามได้เลยนะครับ นี่ครับ ผมก็จะมาดูคลิปหนึ่ง แล้วผมก็จะไปคลิปที่ 2 นะครับ ผมก็จะพามาดูคลิปนี้นะครับ ครับ ใครอยากมาติดตามก็เข้ามาเลยนะครับ คนติดตามก็ 101 คนนะครับ ไปกัน ไปดูช่องที่ 2 กันเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ช่องที่ 2 นะครับ นี่ครับ ช่องเขาก็ E Word Leo TV นะครับ พิมพ์มาดูแล้วก็จะเห็นเขาเล่นพวกไฮไลท์ฟรีไฟร์พวกนี้แหละครับ คนติดตามเขาก็ 28 คนแล้วนะครับ ตอนนั้น 27 นะครับ ขึ้นโคตรไว ผมก็จะมาพามาดูอันนี้นะครับ ดูช่องครับ คลิปเอาผมก็ดูคลิปที่ 3 สำรวจช่องที่ต่อไปนะครับ สำรวจช่องที่ 3 นะครับ มาดู อยู่ในช่องแบงค์พาซ่าทีวีกันนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูคลิปของเขานะครับ ก็จะพามาดูคลิปนี้นะครับ ใครชอบคลิปสำรวจช่องวันนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามนี่ครับ กดติดตามช่องแบงค์พาซ่าด้วยนะครับ วันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย